วันนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปเกี่ยวกับ V8S นั่นเองนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับ เสียงไมค์นะครับ เขาบอกว่าเสียงไมค์ของเขาเนี่ยดีเลย์นะครับ
Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปเกี่ยวกับ V8S นั่นเองนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับ เสียงไมค์นะครับ เขาบอกว่าเสียงไมค์ของเขาเนี่ยดีเลย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไวเลสนะครับ ที่อาจจะเป็น ไมค์มีปกเสื้อนะของเขาอะ แล้วก็ เป็นไมค์แบบนี้ นะครับ เป็นไมค์โมโนแล้วก็เสียบแจ็ค 3.5 แบบนี้นะฮะ เขาอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับว่า V8S เนี่ยเวลาเสียบไมค์แล้ว ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้มีมือถือ 2 เครื่องนะครับ เป็นมือถือ vivo นะครับ แล้วก็ Poco นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต่อ V8S แล้วเนี่ย มันจะดีเลย์ไหม นะครับ เดี๋ยว ถ้ามันดีเลย์ยังไงเนี่ย เราก็ตอบตามความจริงนะครับ ถ้าไม่ดีเลย์เราก็บอกว่าไม่ดีเลย์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ก็ เป็นรุ่นธรรมดานะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ ต่อ 2 ตัวเลยนะครับ ไม่ตัดคลิปไม่อะไรเลยนะ แต่ว่าเราจะต้องปิด วิดีโอลงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป เสร็จเนี่ย เราจะต้อง เปิด V8S ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ อัดวิดีโอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะ คลิปจะเป็นไงไปติดตามชมนะครับ ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมคราวนี้ผมต่อเข้าไป2ตัวเลยนะครับ ให้ดูปากผมแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ ลาย2เนี่ยผมต่อไปที่ Poco เครื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นไมค์ไดนามิกนะครับไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์นะ แล้วก็ ไอ้ไลน์หนึ่งเนี่ยผมไปต่ออีกเครื่องหนึ่ง ก็คือเครื่องนี้ ครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูปากเลยนะครับว่า มันดีเลย์หรือเปล่านะครับ อาจจะมีสักนิดสักหน่อยนะครับ ที่มันดีเลย์เนาะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน นะครับที่ดูคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เสียงจาก sound card นะครับ S8 นะ นี่คือ เป็นการทดสอบนะครับว่าเสียงไมค์ไดนามิก ที่ต่อสายแปลงนะครับตัวแปลงนะ ตัวนี้นะครับ มันจะดีเลย์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ ไมค์ตัวหนึ่งคือไมค์คอนเดนเซอร์ ไม่รู้ว่ามันจะดีเลย์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลองพิสูจน์กันดูนะครับ เดี๋ยวดึง ตัว ไมค์ตัวนี้ออกเลยแล้วกันนะครับ ต่อไมค์คอนเดนเซอร์นะครับต้องให้ผู้ช่วยต่อให้หน่อย รอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังเคร่งเครียด ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะถอดไมค์ออกนะครับ ต่อเป็นไมค์ คอนเดนเซอร์เลยนะครับ ให้ดูปากผมไว้แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเพิ่งเสร็จ ว่ามีการ delay ของเสียงหรือเปล่านะครับเวลามันเข้าไปที่ ตัว กล้องนะครับตัววิดีโอของเรานะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ให้อ่านปากเอาผมจะไม่ตัดต่อแล้วกันนะครับช่วงนี้ ให้แบบ เป็น real time ไปเลยนะครับ แบบเปิด real ๆไปเลยนะครับ เปลี่ยนไมค์เลยครับ เสียงค่อนข้างดังหน่อยนะเดี๋ยวผมจะปิดดูนะครับว่าไม่รู้แต่ไม่รู้ว่ามันจะ เสียงเนี่ยมันจะเข้าไปที่โทรศัพท์หรือเปล่าเดี๋ยวลองปิดดู test test ฮัลโหลโล มาละ test test โล1 2 3 4 test เสียงหน่อยโลโล ไม่เหมือนโดนน้ำอะ test test ฮัลโหล1 2 3 4ทดสอบทดสอบโล1 2 3 4ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับ เดี๋ยวเอา ตัว sound card ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเสียบไมค์ ของไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไปเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยว เพื่อนๆลองมา เช็ค ดูที่ปากของผมนะครับว่าเสียงมันตรงกับ ปากไหมนะครับ ดูเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับเขาจะได้ เห็นปากไหมเนี่ยไม่เห็น เขาจะได้รู้นะครับ ในการใช้ V8S ตัวนี้นะครับ ว่า เวลาใช้ไมค์คอนเดนเซอร์หรือใช้ไมค์ไดนามิกเนี่ย มันจะ ดีเลย์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในการต่อ ไมค์ ตัวนี้นะครับเป็นสายตรงของเขาเลยนะครับที่เขาแถมมากับ BM 800 ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับก็ ทำให้ดูว่ามันดีเลย์หรือเปล่านะครับขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมช่อง Have to Say Boy Channel ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบาย